โอเค สวัสดีครับสวัสดีผมต้นชูมังนะครับ ตอนนี้ผมมาถ่ายตอนตีสองนะครับ มาถ่ายรอขบวน หนึ่งศูนย์เจ็ดที่ล่าช้ามานะครับเนื่องจากเวลาเนาะ แต่ใครที่น้องๆหนูเขาที่จะดูขบวน เก้าห้าห้า และขบวนห้า ขบวนห้านี่ช้ามาเยอะมาก ตอนนี้ไปดูเพื่อตามรถมาแล้ว แต่ขบวนเก้าห้านี่อยู่บ้านหมอเนาะช้าหกสิบเจ็ดนาทีจะนำเข้าลพบุรีเนาะอืม แล้วก็ใครอยากดูขบวนเก้าห้าห้าก็มาดูในช่องผมได้ ผมถ่ายเนาะ ผมยังไม่นอนนะครับเนาะผมผมยังไม่นอน ผมนอนดึก ผมนอนดึกประมาณช่วงตีตีห้ากว่าเนาะ ผมนอนประมาณผมนอนประมาณช่วงตีห้า เนาะ แล้วก็ตื่นอีกทีก็ประมาณเจ็ดโมงแปดโมงนี่แหละ เออตามนั้นเนาะ ถ้าใครที่อยากอยากจะรอดูขบวนห้านะครับเนาะ ขบวนห้ากับเก้าห้าห้ายังไม่มาเนาะ ตอนนี้ช้าอยู่เยอะ เนาะ ก็อย่างที่ผมพูดไปว่าขบวนรถเสริมอะใช่ไหมครับขบวนรถเสริมอะวิ่งเทศกาลสงกรานต์เนาะวิ่ง ช่วงนี้ก็เดือนเมษาแล้วนะครับเดือนเมษาวันที่ สิบสองเนาะสิบสองสิบสามเนาะสิบสามเออสิบสามวันนี้ เนาะสิบสามคือวันนี้เนาะ ก็ใครที่อยากมาดูขบวนห้ากับเก้าห้า มาดูช่องผมได้ผมถ่ายให้เนาะผมถ่ายให้เลยเนาะมาดูช่องผมได้ผมถ่ายให้เลยเนาะ ก็อย่างที่จะแต่แต่อย่างที่ผมผมพูดว่า ขบวนห้าล่าช้ามาเยอะ ไม่รู้ว่าจะไม่รู้ว่าจะถึงนครสวรรค์กี่โมงจะถึงปลายทางกี่โมงผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะถ้านายถ้านายแต่นี้เขาแจ้งไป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 นะครับ เนาะ เดี๋ยวอีกมีขบวนหนึ่งคือขบวนเนาะขบวนหนึ่งศูนย์เจ็ดและเก้าห้าและขบวนห้าเหลืออีกสามขบวนเนาะที่ยังไม่มาเนาะ สามขบวนคือขบวน เก้าห้าห้ากับขบวนห้าและห้าหนึ่งครับรวมเป็นสี่ขบวน เนาะรวมเป็นสี่ขบวนเลยที่ยังไม่มาเนาะ แล้วผมก็พยายามถ่ายตรงรวมสถานีนะครับเนาะ <laughs> ก็อย่างที่ช่วงนี้บอกว่า ถ้า ถ้าสิบสามกับ สิบสี่แล้วก็ขบวนห้าสองช่วยจะแผ่ตรงนู้น ตรงนู้นเลย ตรงนู้นอ่ะใช่ไหม ก็ถ้าจำเป็นก็ไปหาหายลมสถานีได้ เนาะใช่นั่นแหละเออ ส่วนขบวนห้ากับเก้าห้านี่ยังไม่มาเนาะช้า เนาะช้าอยู่เนาะถ้าอยากถ้าอยากจะไปถ้าอยากถ้าอยากดูขบวนห้ากับเก้าห้ามาดูที่ช่องผมได้เนาะมาดูได้เลยเนาะมาดูได้เนาะไม่มีผิดกฎหมาย ก็ น้องๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งมาเพื่อเพิ่มเพิ่มเพื่อเพื่อไม่พลาดคลิปเนาะ และกดช่องยูทูบบางนาด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้ผมจะรอขบวนหนึ่งศูนย์เจ็ดที่ยังไม่มานะ แต่ขบวนสิบเพิ่งผ่านไปแล้ว เราเพิ่งผ่านไปแล้วครั้งนี้ครั้งแรกเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปเจอขบวนเก้าห้ากับขบวนห้านะครับ โอเค